วันนี้เรามาอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้า ก็คือทางพิเศษบูรพาวิถีตรงนี้นะคะ มาที่หมู่บ้านมัณฑนา บางนา กม.13 กันค่ะ เมื่อเราเข้ามายังบริเวณโครงการนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ผ่านป้อมรปภ.มา บริเวณทางเข้าโครงการจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของโครงการเลยนะคะ ทำให้ได้บรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ ขับรถเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จุดเด่นของโครงการนี้จะตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ การเดินทางสะดวกสบายได้หลายเส้นทาง อยู่ติดกับถนนใหญ่บางนาตราดฝั่งขาเข้า ความโดดเด่นของแบบบ้านจะตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์น ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ค่ะ สำหรับบ้านหลังที่เราพาทุกท่านมารีวิวในวันนี้นะคะ จะตั้งอยู่ในซอย 9 ของโครงการค่ะ เป็นบ้านหลังริม อยู่บนเนื้อที่ 54.7 ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Koy My Property Pro ที่หมู่บ้านมัณฑนา บางนา กม.13 ค่ะ สำหรับบ้านหลังที่ก้อยพาทุกท่านมาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านหลังริมที่อยู่บนเนื้อที่ 55 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 166 ตารางเมตรนะคะ บ้านหลังที่อยู่ด้านหลังก้อยนี้ค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งพร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ เดี๋ยวก้อยพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในบ้านกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ พอเราเข้ามาบริเวณภายในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับที่จอดรถ สามารถจอดรถในร่มได้ 2 คันค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ จะมีประตูทางเข้าเป็นประตูเล็กอีกด้านหนึ่งนะคะ สามารถเข้าไปในบ้านได้ และก็อีกมุมหนึ่งตรงนี้นะคะ เป็นทางเข้าประตูใหญ่ ซึ่งเป็นบานกระจก พอเราเข้าไปในบริเวณบ้านนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือพื้นที่ของห้องรับแขก ตรงนี้จะเป็นโซฟาเพื่อที่จะนั่งดูทีวี แล้วก็มีจุดห่างระหว่างทีวีกับโซฟาประมาณเกือบ 2 เมตรเลยทีเดียวนะคะ เชื่อมต่อไปยังโต๊ะรับประทานอาหาร สามารถที่จะนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้ 4-6 ท่านเลยทีเดียวนะคะ มีแอร์ให้ 1 ตัว แล้วก็มี chandelier สวยงามประดับตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนพื้นที่ด้านข้างก็จะเป็น area ที่ใช้สำหรับเตรียมอาหาร รวมถึงจะเป็นเคาน์เตอร์ ที่จะมีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะคะ ข้างๆก็จะเป็นที่วางตู้เย็น มีเคาน์เตอร์ที่มีตู้เก็บของด้านบนและก็ด้านล่างให้ด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อไปยังบริเวณห้องครัว ซึ่งเปิดประตูออกไปด้านนี้นะคะ นี่ก็คือบริเวณพื้นที่ครัวอีกส่วนหนึ่ง จะมีเป็นเตาไฟฟ้าให้ แล้วก็มีฮูดดูดควัน รวมถึงเตาอบไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะให้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวจะมีตู้เก็บของไว้ให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างด้วยนะคะ ในบริเวณพื้นที่ครัวก็สามารถที่จะเปิดประตูไปยังบริเวณด้านหลังบ้านได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของเดิมซื้อมามือแรกจากโครงการ อยู่อาศัยมาประมาณ 12 ปีนะคะ ในส่วนของตัวบ้านจะเป็นบ้านที่มีขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็โซนรับประทานอาหาร โซนเตรียมอาหาร แล้วก็มี Living Room อยู่ 2 ที่นะคะ ก็คือด้านบนและก็ด้านล่างค่ะ ในส่วนของด้านล่างก็คือบริเวณห้องน้ำนะคะ ตรงส่วนของห้องน้ำจะเป็น powder room เพื่อที่จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนคนในบ้านนะคะ รวมถึงคนในบ้านก็จะสามารถใช้ห้องน้ำชั้น 1 ตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือบันไดทางขึ้นไปยังชั้น 2 นะคะ ตรงพื้นหน้าบันไดจะเป็นพื้นไม้ ราวจับก็จะเป็นราวจับที่ทำด้วยไม้นะคะ มาถึงบริเวณพื้นที่ชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะมาดูก็คือบริเวณ Living Room ของชั้น 2 นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน หรือว่าห้องพักผ่อนของครอบครัว รวมถึงอาจจะดัดแปลงเป็นห้องพระก็ได้นะคะ ในโซนนี้ ตรงนี้เราจะมีชั้นวางของให้ด้วย แล้วก็ติดตั้งมูลี่ รวมถึงผ้าม่านไว้สำหรับห้อง Living Room ตรงนี้นะคะ ห้องต่อไปที่เราจะพาทุกท่านไปชมก็คือห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับ Living Room นะคะ พื้นบริเวณชั้น 2 เราจะปูพื้นด้วยไม้มะค่านะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นี้ เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in รวมถึงมีเตียงให้ แล้วก็จะมีตู้ชั้นวางทีวี มีแอร์ 1 ตัว แล้วก็ติดตั้งผ้าม่านไว้ให้นะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่จะมี walk-in closet ซึ่งจะกั้นเป็นบานสไลด์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำกั้นเป็นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ ห้องน้ำห้องนี้จะมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ด้านบนก็จะมีช่องหน้าต่างบานเล็กๆที่เป็นบานกระทุ้ง เปิดระบายอากาศ ป้องกันความอับชื้นในส่วนของห้องน้ำค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นในโครงการมัณฑนา บางนา กม.13 ซึ่งมีขนาดเนื้อที่อยู่ที่ 54.7 ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 166 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน แล้วก็หันหน้าไปทางทิศใต้ รับลมเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราจะไปดูห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งกันค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนที่ ออกแบบไว้แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา แล้วก็มีเตียง รวมถึงติดตั้งแอร์ไว้ให้ด้วย 1 เครื่อง มีผ้าม่านไว้ให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เราจะให้ตามที่เห็นนี้นะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เหมาะกับ ครอบครัวที่มีขนาดเล็กนะคะ อาจจะมีพ่อแม่ลูกอีกสัก2คนหรือ3คนก็สามารถที่จะอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ได้แบบสบายๆนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ต้องการเข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ ก็สามารถติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ ส่วนถัดมานะคะก็คือห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนทั้ง2ห้องนะคะ บริเวณห้องน้ำตรงนี้ก็จะกั้นเป็นโซนเปียกโซนแห้งเช่นกันค่ะ มีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ แล้วก็จะมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศป้องกันความอับชื้นในบริเวณของห้องน้ำได้ค่ะ ทีนี้เราจะไปดูอีกห้องนอนหนึ่งกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำเลยค่ะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนขนาดเท่ากับห้องเมื่อกี้เลยนะคะ มีแอร์ให้1ตัว สำหรับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะ จะเป็นข้าวของที่เจ้าของบ้านทำไว้เป็นห้องเก็บของนะคะ เราก็จะ move ของออกทั้งหมดให้นะคะ หมู่บ้านมัณฑนา บางนา กม.13 ตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับเมกะบางนา สนามบินสุวรรณภูมิ เซ็นทรัลบางนา และก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิครินทร์ โรงพยาบาลไทยนครินทร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง 2 แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับวัดหลวงพ่อโต โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ใกล้กับโฮมโปร ใกล้กับบิ๊กซีโลตัสนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะไปช้อปปิ้งในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงได้แบบสบายๆเลยค่ะ ถ้าการเดินทางเข้าออกนะคะ ก็ใกล้กับมอเตอร์เวย์ ใกล้กับทางด่วนบูรพาวิถี ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ ถนนศรีนครินทร์ ถนนกิ่งแก้ว ถนนสุขุมวิท ถนนกาญจนาภิเษก ถนนแบริ่ง ถนนทางพิเศษเฉลิมมหานคร และก็ถนนทางพิเศษสาย S1 ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูบริเวณพื้นที่ส่วนกลางของโครงการมัณฑนา บางนา กม.13 กันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น Facility ของโครงการ จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ แล้วก็บริเวณด้านขวามือที่เห็นอยู่นั้นเป็นบานกระจกอยู่ จะเป็นห้องฟิตเนสนะคะ ซึ่งจะมีเครื่องออกกำลังกายให้แบบครบครันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ทุกท่านได้เยี่ยมชมบ้านหลังนี้แล้ว ถ้าท่านไหนนะคะกำลังมองหาบ้านในโซนบางนา ก้อยแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในตัวบ้าน แล้วก็มาชมบรรยากาศของโครงการนี้นะคะ ก็ติดต่อก้อยเข้ามาตามเบอร์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะฝากขายบ้านที่ดินคอนโด หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทในเขตของกรุงเทพและก็ปริมณฑลก็ติดต่อก้อยเข้ามาตามเบอร์เดียวกันนี้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Proerty Pro ด้วยนะคะ มาดูกันว่าครั้งต่อไปก้อยจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมทรัพย์สวยๆแบบนี้ที่ไหนอีก แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ